สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง ยากุซ่าหาเรื่องเด็กๆกัน เย่ๆไปดูกันเลย นี่ทุกคนหลบทางฉันหน่อยได้ไหมอะได้ขอโทษนะถ้าขวางทาง โอเค งั้นเราไปละ คนเมื่อกี้เขารู้จักนายด้วยเหรอ ไม่รู้จักหรอก ใครก็ไม่รู้เขาแค่บอกว่าให้เราอะหลบทางหน่อยเขาจะเดิน อ๋อโอเคเฮ้ย นายไปได้ปืนใหม่มาเหรอน่ะ ใช่แล้วล่ะหูปืนโคตรเท่อะมาเดี๋ยวเรายิงให้ดูนะ นี่เป็นไง เฮ้ยเจ๋งอะ ปืนเราอะระดับ5ดาวเลยนะเนี่ย สุดยอดสุดยอด นายซื้อมาราคาเท่าไหร่ล่ะ ราคาแค่490อะ โหแพงนะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกบ้านนายรวยซื้อไปเถอะ ฮะไปเราไปเล่นกันดีกว่า โอเคไปกันเลยไปกันเลย ไปกันดีกว่าเล่นสไลเดอร์กัน มา เดี๋ยวเราอะอยากจะลองเล่นแบบว่า ที่เหมือนในหนังสควิดเกมอะแบบว่าถ้าสมมุติว่าใครอะขยับอะเราจะยิงนะแต่ว่าไม่ได้ยิงจริงนะเป็นปืนปลอมน่ะเรารู้แล้วว่ามันคือปืนปลอมใช่เราก็รู้แล้วเหมือนกัน โถเพื่อนๆไม่รอเราเลยรอเราด้วยรอเราด้วยไปงั้นเล่นเกมตามที่นายบอกดีกว่า พร้อมหรือยังพร้อม อ่ะเราจะนับ1 ถึง 3นะถ้าเรานับ1 ถึง 3แล้วใครขยับคนนั้นจะโดนยิงโอเค1 2 3นี่แน่นายโดนยิงแน่ โอ้ย นายแพ้แล้วนายไปยืนตรงนั้นนะโอเคโอเค ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแล้วเนี่ย ไม่นะ ยากุซ่าบุกเมือง โอ้ยไอ้พวกเด็กบ้าแกมาทำอะไรที่นี่น่ะ ก็มาเล่นนะสิแกนั่นแหละที่ฉันต้องถามแกมาทำร้ายเพื่อนฉันได้ยังไงกันเนี่ย เฮ้อแกไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้นะไอ้เด็กบ้าทำไมฉันจะพูดไม่ได้ อุ้ยยากุซ่าเหรอ ไอ้พวกที่ชอบหาเรื่องคนไปเรื่อยใช่ไหมล่ะ มาสิอยากจะสู้กับปืนฉันใช่ไหมอันนี้ปืนจริงเลยนะฉันบอกเลย โอ้ยเอ้ยทำอะไรฉันได้ไงอ่ะโอ้ย บอกแล้วเล่นกับใครไม่เล่นยิงทีเดียวตายเลยเห็นไหมล่ะฮ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำร้ายเพื่อนเราทำไมทำร้ายเพื่อนเราทำไม เฮ้ยมันตามมาแล้วเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเธอ ไอ้พวกนี้มันมาได้ยังไงกันนะ นี่ไหนดูแผนที่สิอ๋อตอนนี้ยังไม่มาตายแล้วเพื่อนฉันโอ้ยเดี๋ยวพาเพื่อนฉันไปพักฟื้นก่อนดีกว่าเพื่อนตื่นแล้วตื่นโอ้ยเดี๋ยวพาเพื่อนไปชุบชีวิตก่อนนี่ไป ต้องซื้อระเบิดหน่อยแล้วล่ะ อ่ะมีตังค์ไม่พออีก เอาไปที่บ้านเอาที่บ้านก่อน โอเคโอเคไปเพื่อนเราต้องฟื้นเพื่อนเราต้องฟื้น โอ้ยตายแล้ว มามามาเพื่อนเราต้องฟื้นโว้ย หมอครับช่วยเพื่อนผมด้วย มามาเร็วนาย มารับฉันเร็วเร็วโอเค ไปเลย เอาเลยเริ่ม เราจะมาเริ่มต่อสู้กับไอ้พวกนั้นกันเลยนะ แต่มันอยู่ไหนกันเนี่ยตอนนี้ เราไปรอที่เดิมดีกว่า เน่เราก็จะไปรอที่สนามเด็กเล่นกันเหมือนเดิมเลย ปืนฉันน่ะมันเจ๋งฉันบอกเลยปืนนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไรหรอกนี่แน่อ้าวตาย เอ้ยฉันขอโทษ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  ขอโทษนะขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะ ให้อภัยกันได้เพื่อนรักเพื่อนรัก เฮ้ยส่วนที่เหลือเอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ยที่เหลือเนี่ยเอาไง ตายแล้ว เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ชุบชีวิตแล้วกันพวกเขามีแค่หมัดอย่างเดียวโอ้ยแต่จะตามขึ้นมาทำไมเนี่ยโอเคงั้นจะกลับก่อนนะนี่เมื่อไม่มีอะไรแล้วมันมีอีก ตายละ มันก็ยังไม่มา งั้นอย่าบอกนะว่า เราจะต้องไปที่นี่น่ะ เอาเพื่อนมาด้วยดีกว่านี่หาเรื่องชอบหาเรื่องนักใช่ไหมไอ้ยากุซ่าเนี่ย โว้ยมาลอยมาจากฟ้าเลยนะไอ้หัวหน้าน่ะเดี๋ยวแกโดนเดี๋ยวแกโดน นี่แน่นี่นะนี่นะนี่นะแกจงตายแกจงตายอ่ะ ไม่เป็นไรฉันเป็นอมตะฉันสามารถจัดการแกได้โอ้โหเพื่อนฉันไปแล้วโอ้ยเอาอีกแล้ว เพิ่งวาร์ปมาใจเย็นๆกันหน่อยสิ ไม่ได้เรื่องเลยหัดรอกันบ้างนะเป็นไหม ไม่รู้เรื่องเลยนะ เฮ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนฉันก็เดินมาตรงนี้เลยสงครามเด็กกับยากุซ่านี่มันจะไม่จบลงง่ายๆแน่38 นาทีพอไหม <laughs> ยานไปนานไปเอ้ยนี่นะสงครามจะไม่จบเพียงเท่านี้หรอก นี่แน่นี่แน่ จงตายจงตายสาธุจงตายจงตายจงตายเจ็บยิงฉันไม่โดนอ้าวพูดไม่ทันขาดคำยิงโดนได้ไง ได้โปรดล่ะฉันเบื่อโฆษณามากเลย มาฉันจะจัดการแกต่อแน่นอนฉันจะไม่จบง่ายๆเลย เฮ้อเฮ้อเฮ้อตอนนี้ไม่มีตำรวจมาสู้แล้วนะอันนี้เอาจริงเลยนะ รอบสุดท้ายที่จะพูดว่าไม่มีตำรวจ <laughs> อ่ะไปไปไปนี่ ไม่มีตำรวจมาสู้อ้าว อะไรเนี่ย อะไรคะเนี่ยยังไม่ทันตั้งตัวฉันจะตายเลย มาอีกแล้วโฆษณาช้อปปิ้งเต็มไปหมดจริง ไปเราก็วับมาที่นี่กันต่อเราต้องเตรียมอาวุธ มันยิงมาโดนเราแล้วมันจะยิงมาโดนเราแล้วมันจะโดนหวายิงตัวเองเพื่ออะไรอ่ะทำแบบนี้ทำไมอ่ะเราต้องคอยขยับไปขยับมาเพื่อที่จะไม่ให้ยากุซ่ามันยิงฉันได้ นี่ยากุซ่าแกอย่ามาเก่ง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 แต่ใช้ปืน หัดใช้หมัดซะบ้างถ้าแกใช้หมัดแล้วแกจะรู้ว่าแกจะเก่งกว่าฉันได้อย่างไร ไม่ได้เรื่องเลยนะเนี่ย ไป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 ไหนก็ไป เฮ้ยฉันฆ่าได้แล้วเหรอ เอาจริงดิ ตัวเด็กคือแบบโหดจริง แบบก็คือพักการตายมาหลายรอบมากเราสามารถเข้าไปในนั้นได้ ไปปลุกเพื่อนกันปลุกชีวิตเพื่อนก่อนไม่นะเพื่อนรักฉัน โอ้ยตาย อ่ะเดี๋ยวเราเอาเพื่อนไปปลุกชีวิตกันก่อนดีกว่านะอ่ะคือแบบเพลินเวอร์ไปเพื่อนรักเราไปเข้าเกาะยากุซ่ากันดีกว่าไปขออนุญาตอุ้มเพื่อนนะคะ อ่ะไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฉันชนะบอสได้ไงอ่ะแบบอยากรู้จริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงมาแล้วมันยังไม่จบมันยังไม่จบ ฉันต้องรีบเข้าไปฉันต้องรีบเข้าไปอ้าย ตายแล้ว รีบเข้าไปดีกว่าเอาเพื่อนเข้ามาด้วยเพื่อนมาด้วย ไปไปไปเพื่อนรักเพื่อนรักเข้ามากัน เราต้องผ่านด่านก่อนใช่ไหม ผ่านด่านไงวะเฮ้ยจำไม่ได้ไม่ได้เล่นเป็นปีแล้วเนี่ยไอ้ในเนี้ย แบบอุ้ยโคตรเยอะโอ้โห ลูกพี่ครับลูกพี่ นี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยยิงลูกพี่แม่งเลย อะ วายยิงตัวเองเพื่อ อะไรทำแบบนี้ทำไมไม่เข้าใจ แปะ แล้วก็ไปผ่านด่านต่อไปกันดีกว่า หรือเปล่า เราต้องไปผ่านด่านต่อไปใช่ไหมอะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เข้ามาได้แป๊บเดียวฉันตายแล้วเหรอ อ้าวอ๋อเข้าใจแล้วทำไมมันตายเพราะไอ้ข้างหลังนั่นไงไอ้เสื้อแดงเนี่ยไอ้คนเนี้ยมันทำให้ฉันตายอ่ะ โอ้ ไปเอาใหม่ คือแบบไม่ได้เล่นนานมากแล้ว คือแบบว่าคลิปหน้าอาจจะมีแบบมาเล่นอย่างนี้ก็ได้นะ คือมันสนุกมากจริงๆฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้เข้าอันนี้ได้เลยนะเอาจริงอะ คือแบบมันดี <laughs> มันดีมาก ฉันต้องทำไงฉันต้องปีนเลเซอร์ไม่ได้อะ ยังไง อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วต้องทำตัวจิ๋วเพื่อที่จะผ่านเลเซอร์ไปปะวะใช่ปะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่มันกลับมาว่ะมันกลับมางั้นฉันจะเป็นไอ้ตัวจิ๋วฉันจะได้เลือดไม่ลดเพราะว่าพวกแกไม่เห็นตัวฉัน จะไปก็ผ่านให้ได้ก่อนเถอะ โอ้ย เฮ้ยยังไงวะ ยังไงอะอ้าวฉันตายอีกแล้ว มาจบคลิปแค่นี้ก่อนดีกว่าคือเดี๋ยวแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแน่นอนพรุ่งนี้มาเกี่ยวกับอันนี้แน่นอนมาสำหรับวันนี้ก็จบคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็ติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้วคือไม่ได้ตั้งใจจะได้เข้าอันนี้เลย แบบดีมากไปแล้วบ๊ายบาย